สวัสดีค่ะ ครูอาจารย์นก หรืออาจารย์ Nutchata Arunkitikul นะคะ ในคลิปนี้ยังอยู่ในเรื่องของการบัญชีห้างหุ้นส่วน แต่หัวข้อที่เราจะคุยกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งกำไรขาดทุนนะคะะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูทบทวนเรื่องการบันทึกบัญชีก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอเราแบ่งกำไรขาดทุนเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะต้องเอาไปบันทึกในสมุดรายวันทั่วไป การบันทึกบัญชีนะคะ เหมือนเรื่องที่แล้วเลยค่ะ รายการเปิดบัญชี มีการบันทึกบัญชีอยู่ด้วยกันสองวิธีจำได้นะคะ วิธีแรกคือวิธีทุนคงที่ Fact Fixed Capital Method นะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีทุนเปลี่ยนแปลง Alternative Capital Method นะคะ วิธีทุนคงที่ จะแบ่งเป็นสามชื่อจำได้ไหมคะ ชื่อทุน ชื่อกระแสทุน แล้วก็ชื่อเงินถอน นะคะ ในหัวข้อที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องรายการเปิดบัญชี เพราะฉะนั้นเปิดบัญชีลงทุนเป็นครั้งแรกเพิ่มทุนลดทุนถอนทุนใช้ชื่อบัญชีทุน ถ้าใช้ทุนคงที่นะคะ ถ้ากระแสทุนเราจะใช้ในกรณีเมื่อเราเราแบ่งกำไรขาดทุนจ่ายเงินเดือนโบนัสนะคะ ถ้าใช้เงินถอนก็จะใช้ในกรณีที่ถอนกำไรไปใช้ ซึ่งในเรื่องนี้ในคลิปนี้เราจะเรียนเรื่องการแบ่งกำไรขาดทุนค่ะ เราจะเรียนเรื่องของการแบ่งกำไรขาดทุน เพราะฉะนั้นเราจะใช้ชื่อว่ากระแสทุน ถ้าในข้อนั้นเขาบอกว่าให้ใช้วิธีทุนคงที่ แต่ถ้าใช้วิธีทุนเปลี่ยนแปลง ทุกรายการทั้งหมดที่เกิดขึ้นในห้างหุ้นส่วนจะมีชื่อบัญชีเดียวเท่านั้นคือชื่อบัญชีทุน อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปคำนวณก่อนแล้วเราค่อยไปบันทึกบัญชีกัน อ่ะมาดูเรื่องการการแบ่งกำไรขาดทุนกันก่อนค่ะ การแบ่งกำไรขาดทุนมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสี่วิธีนะคะ วิธีแรกแบ่งเท่ากัน อันนี้ง่ายสุดค่ะ แบ่งเท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูว่าทำยังไง สอง แบ่งตามอัตราที่ตกลง นั่นหมายความว่าตกลงกันไว้ยังไงนะคะ ก็ต้องแบ่งกำไรกันเท่านั้น อย่างเช่นบอกว่าแบ่งกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครเป็นคนได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใครเป็นคนได้ มีกำไรเท่าไหร่ก็เอามาแบ่งกันนะคะ ต่อมาแบ่งกำไรตามอัตราส่วนทุน ซึ่งตามอัตราส่วนทุนจะแบ่งเป็นสี่วิธีนะคะ วิธีแรกค่ะ ทุนณวันเริ่มกิจการ อันที่สอง วิธี วิธีทุนณวันต้นงวดนะคะ เริ่มกิจการหมายถึงเปิด เปิด เปิดร้านครั้งแรก ถ้าทุนต้นงวดหมายความว่า ถ้าร้านเคยเปิดมาแล้ว เคยผ่านการปิดบัญชีมาแล้ว ถ้าปิดบัญชี สามสิบเอ็ด ธันวาต้นงวดคือวันที่หนึ่งมกรา นะคะ ของทุกปี ทุนณวันสิ้นงวดก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาของทุกปีนะคะ แล้วก็ทุนถัวเฉลี่ยนะคะ ส่วนอันที่สี่ค่ะ คิดเงินเดือนดอกเบี้ยทุนและโบนัสก่อน แล้วกำไรขาดทุนที่เหลือค่อยเอามาแบ่งกัน วิธีที่สี่นะคะ จะอยู่อีกคลิปหนึ่งในคลิปหน้า ส่วนในคลิปนี้นะคะ ครูจะพูดถึงการแบ่งวิธีที่ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งวิธีที่สามมีด้วยกันทั้งหมด สี่ วิธีย่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูโจทย์กันก่อนเลยนะคะ โจทย์เดียวกันนะ ครูใช้ การแบ่ง นะคะ การแบ่งตามกรณีต่างๆ แต่ถ้าจริงๆแล้วเรื่องการแบ่งกำไรขาดทุนนะคะ จะต้องคุยกันตั้งแต่เริ่มกิจการเลย อย่าให้เห็นผลกำไรแล้วแล้วไปคุยกันเดี๋ยวมันจะมีปัญหา เริ่มกิจการยังไม่เริ่มทำงานนะคะ คุยกันเลยแล้วเขียนลงไปในหนังสือจัดตั้งห้างหุ้นส่วนเลย แต่ถ้าไม่เขียนไว้ แต่ถ้าไม่เขียนไว้ แล้วมามีปัญหากันที่หลัง แล้วต้องขึ้นศาล ศาลจะใช้ตามกฎหมายไทยนะคะ ศาลจะใช้วิธีอัตราส่วนทุนค่ะ มาเป็นตัวแบ่งกำไรขาดทุนในกรณีที่คุยกันไม่ลงตัวนะคะ อ่ะ เริ่มดูกันเลยนะคะ มาดูโจทย์ค่ะ ห้างหุ้นส่วนมีสองคนนะคะ มี partner อยู่สองคน มีหุ้นส่วนอยู่สองคนก็คือ A กับ B ตกลงเป็นหุ้นส่วนกันเมื่อวันที่หนึ่งมกราแสดงว่าหนึ่งมกรา เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยค่ะ เขาเริ่มตกลงกันก็แสดงว่าเริ่มเปิดร้านเมื่อวันที่หนึ่งมกรามีทุน สองแสน และ สามแสน ตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าทุนเริ่มกิจการ เริ่มกิจการก็คือวันที่หนึ่งมกรา ทีนี้มาดูรายละเอียดค่ะ มาดูรายละเอียด รายละเอียดเกี่ยวกับทุน มีทุนของ A กับทุนของ B มาให้ ทุน A มีซ้ายกับขวา เห็นไหมคะ B ก็ซ้ายกับขวา เพราะบัญชีเรามีสองด้าน ด้านซ้ายมือคือด้านเดบิตนะคะ ด้านขวามือก็คือทางด้านของ อ่า เครดิต เพราะฉะนั้นทุนเพิ่มเพิ่มด้านเครดิต ข้อมูลที่อยู่ทางด้านเครดิต ทางด้าน อ่า ขวามือตรงนี้นะคะ เป็นทุนเพิ่ม ถ้าอยู่ด้านซ้ายมือก็จะต้องเป็นทุนลดนะคะ เพราะฉะนั้นทุนเพิ่มอยู่เครดิต ทุนลดอยู่ด้านเดบิต อย่าง A อะค่ะ A มีทุนเพิ่มทั้งหมดอ่ะ หนึ่งมกรามียอดยกมา อันนี้คือทุนเก่า ร้านเปิด เอ็กซ์ หนึ่ง เห็นไหมคะ ร้านเปิดปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง อันนี้มาเริ่ม หนึ่ง มกรา เอ็กซ์ สอง แสดงว่าร้านนี้เคยผ่านการปิดบัญชีมาแล้ว แล้วมาเปิดใหม่ หนึ่ง มกรา ทุนที่เหลือคือทุนที่เหลือเอามาใช้ต่อตรงนี้เขาเรียกว่าต้นงวดค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าต้นงวด เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ ว่าจะไปทำยังไง แล้วก็มีการเพิ่มทุนในปีนี้มีการเพิ่มทุนทั้งหมดสองครั้ง มีการลดทุนหนึ่งครั้ง ส่วนของ B ปีนี้นะคะ มีทุนยกมาคือทุนต้นงวด สามแสนห้าหมื่น เพิ่มทุนหนึ่งครั้งค่ะ ที่อยู่ด้านขวามือนะคะ ด้านเครดิต ลดทุนสองครั้งที่อยู่ด้านเดบิต อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตามคำสั่ง คำสั่งเริ่มแรกเลยนะคะ อ๋อ มีข้อมูลก่อน ข้อมูลบอกว่าระหว่างปี ห้างหุ้นส่วนมีรายได้ทั้งสิ้น ห้าแสน มีค่าใช้จ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ คำสั่งให้แบ่งกำไรขาดทุน ใช้วิธีทุนคงที่นะคะ ใช้วิธีทุนคงที่จำได้ไหมที่มีสามชื่อ ทุนกระแสทุนแล้วก็เงินถอน แต่หัวข้อนี้เป็นเรื่องของการแบ่งกำไรขาดทุน เพราะฉะนั้นใช้ชื่อว่ากระแสทุน ข้อนี้ใช้กระแสทุนนะคะ ทีนี้เป็นการแบ่งกำไรขาดทุนค่ะ โจทย์ต้องบอกมาว่ากำไรกี่บาทขาดทุนกี่บาท เราถึงจะเอามาแบ่งตามวิธีได้ แต่โจทย์ข้อนี้ไม่บอก ไม่บอก ไม่บอกก็แบ่งได้ค่ะ นั่นเขาให้ข้อมูลที่สำคัญมา เราจะต้องหาเอง ข้อมูลที่สำคัญคืออะไร เราจะรู้ว่าร้านเราได้กำไรหรือขาดทุน นั่นก็คือต้องเอารายได้มาลบกับค่าใช้จ่าย เห็นไหมคะ บอกรายได้มา ห้าแสน บอกมา ค่าใช้จ่ายไม่ได้บอกว่ากี่บาท แต่บอก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เพราะฉะนั้นกดเครื่องตามนะคะ เอารายได้ตั้งนะคะ เอารายได้ ห้าแสน ตั้ง แล้วก็คูณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาได้ สามแสน นั่นหมายความว่าห้างนี้มีค่าใช้จ่าย สามแสน อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้ว รายได้ ห้าแสน ลบค่าใช้จ่าย สามแสน ถ้าออกมารายได้เยอะกว่าเป็นกำไร ถ้าค่าใช้จ่ายเยอะเป็นขาดทุน ข้อนี้รายได้เยอะค่ะ ห้าแสน ลบ สามแสน เห็นไหมคะ ออกมาเพราะฉะนั้นได้กำไร สองแสน นั่นหมายความว่าข้อนี้เราจะเอา สองแสน มาแบ่งตามวิธีทุนดังนี้ที่คำสั่งให้ทำ อ่ะ ตกลงเอา สองแสน มาแบ่งนะคะ เป็นกำไรด้วย อ่ะ เริ่มแรกค่ะ วิธีแรกนะคะ วิธีแรกแบ่งเท่ากัน แบ่งเท่ากันก็คือเอา สองแสน มาแบ่ง เท่ากันคือยังไง เท่ากันคือหุ้นส่วนมีกี่คนก็จับหารให้หมด ข้อนี้หุ้นส่วนมีสองคนก็หารสองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้กันไปคนละ หนึ่งแสน บาท เห็นไหมคะ ง่ายจริงๆวิธีนี้ อ้าว ลงบัญชีค่ะ ข้อนี้แบ่งกำไร กำไรทำให้ทุนเพิ่มใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุนเพิ่มต้องเพิ่มด้านเครดิต วิธีการบันทึกบัญชีค่ะ เราก็จะเดบิตด้วยกำไรขาดทุน สองแสน กำไรขาดทุนเป็นหมวดที่สามนะคะ เป็นหมวดที่สาม แล้วก็เครดิตขาดทุนเพิ่ม แต่เราใช้ทุนไม่ได้ เพราะข้อนี้ใช้วิธีทุนคงที่ ต้องใช้ชื่อว่ากระแสทุนใน A แต่ถ้าเกิดครูเปลี่ยนโจทย์ว่าข้อนี้ให้ใช้วิธีทุนเปลี่ยนแปลง อันนี้ค่ะใช้ชื่อบัญชีทุนใน A นะคะ B ก็ได้เท่ากันค่ะ เพราะว่าแบ่งเท่ากัน แล้วเราก็อธิบายรายการแบ่งกำไรเท่ากัน อันนี้เป็นกำไร อ่า แล้วเป็นขาดทุนล่ะอาจารย์จะทำยังไง ขาดทุนก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ คิดเหมือนเดิม ถ้าสมมุติข้อนี้จากกำไร สองแสน เปลี่ยนเป็นขาดทุน สองแสน แสดงว่าทุนลดคนละแสน การบันทึกบัญชีกลับรายการค่ะ เอากำไรขาดทุนไว้ด้านล่าง เอากระแสทุนไว้ด้านเดบิต ก็จะเป็นเดบิตกระแสทุนแล้วก็เครดิตด้วยกำไรขาดทุนในกรณีที่เป็นขาดทุน หมวดสามหมดเลยนะคะ กำไรขาดทุนก็หมวดสาม กระแสทุนก็หมวดสามนะคะ อันนี้สำหรับวิธีแรกคงจะทำกันได้ อ่ะครูต่อเลยนะคะ วิธีหนึ่งกับวิธีสองไม่ยากค่ะ วิธีที่สองโจทย์บอกว่าแบ่งตามอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง แสดงว่าเขากำหนดไว้แล้ว สองส่วนคือ A หนึ่งส่วนคือ B A ได้สองส่วน B ได้หนึ่งส่วน แสดงว่าถ้าเอามารวมกันมีทั้งหมดสามส่วน เพราะฉะนั้นตัวหารต้องเป็นสามค่ะ ตัวหารต้องเป็นสามนะ นั่นหมายความว่าเวลาเราจะคิดของ A ก็คูณสองหารสาม เวลาเราจะคิดของ B ก็คูณหนึ่งหารสาม ทันนะคะอ่ะมาบันทึกกัน ข้อนี้กำไร สองแสน เหมือนเดิมค่ะ กำไรทำให้ทุนเพิ่ม ทุนเพิ่มด้านเครดิตนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดบิตด้วยกำไรขาดทุนหมวดสาม สองแสน แล้วก็เครดิตด้วยกระแสทุน A เพราะว่าใช้วิธีทุนคงที่ เอา สองแสน ตั้งค่ะ A ได้สองส่วนจากทั้งหมดสามส่วนก็คูณสองหารสาม เพราะฉะนั้นของ A ก็ได้ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามจุดสามสาม ข้อนี้เป็นจุดทศนิยมไม่รู้จบ คือ สาม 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 ไปเรื่อยๆ ก็เรียกว่าทศนิยมไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นเราจะบันทึกด้วยยอดจำนวนเงินสตางค์ที่เป็นสองตำแหน่ง ให้ดูตัวเลขตัวที่สามนะคะ ถ้าตัวเลขตัวที่สามเป็นเลขห้าถึงเลขเก้าให้ปัดขึ้นเป็นจุดสามสี่ แต่ถ้าตัวเลขตัวที่สามเป็นเลขหนึ่งถึงเลขสี่ไม่ต้องปัดใช้จุดสามสามได้เลย ซึ่งข้อนี้เป็นจุดสามสามค่ะ แล้วตัวที่สามก็เป็นสาม เพราะฉะนั้นไม่ต้องปัดขึ้น ต่อมาคิดของ B ค่ะ เอา สองแสน เหมือนเดิมค่ะ แล้วของ B ก็คูณหนึ่งส่วนสาม เพราะนั้นของ B ออกมาก็จะเป็น หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด มันจะเป็นหกหกหกไปเรื่อยๆ ตัวที่สามเป็นหกใช่ไหมคะ หกปัดขึ้นค่ะ เป็นหกเจ็ด แล้วเวลาทำเสร็จแล้วเอากระแสทุน A กับ B บวกกันนะคะ จะต้องลงที่ สองแสน เป๊ะพอดีค่ะ ใครได้ไม่ สองแสน เป๊ะคือผิดนะคะ โอเค อ่ะ อธิบายรายการ แบ่งกำไรตามอัตรา สองต่อหนึ่ง อันนี้คือตกลงกันไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือตกลงกันไว้ก่อน ต่อมาค่ะ ต่อมาคำสั่งที่สาม คำสั่งที่สามบอกว่าให้แบ่งตามอัตราส่วนทุน แต่แยกออกเป็นทั้งหมดสี่ย่อย อันแรกค่ะ ทุนณวันเริ่มกิจการ วันเริ่มกิจการเมื่อไหร่ เริ่มกิจการคือเปิดร้านครั้งแรก อ่ะ ครูย้อนไปดูโจทย์นะคะ ครูย้อนไปดูโจทย์ เริ่มเปิดกิจการครั้งแรกเมื่อวันนี้ค่ะ เห็นไหมบรรทัดแรกเลยวันที่หนึ่งมกรา A มีทุน สองแสน B มีทุน สามแสน อันนี้ค่ะคือทุนทุนเริ่มกิจการ เอา สองแสน กับ สามแสน ไปทำอัตราส่วน อ่ะ ทีนี้มาดูว่าทำยังไงนะคะ ทุนเริ่มกิจการคือหนึ่งมกรา x หนึ่ง A มี สองแสน ค่ะ B มี สามแสน วิธีทำเป็นอัตราส่วนง่ายสุดเลยนะคะ ตัดศูนย์ออก ศูนย์มันเยอะไปค่ะ ตัดศูนย์ออก เวลาตัดตัดให้เท่ากันนะคะ อย่างเช่น อย่างข้อนี้ A มีศูนย์ห้าตัว B มีศูนย์ห้าตัวตัดเท่ากัน แต่ถ้า A มีห้า B มีสี่ ต้องตัดสี่นะคะ ต้องตัดเท่ากัน อ่ะ อันนี้พอตัดออกแล้วก็จะเหลือสองต่อสาม อันนี้ค่ะคืออัตราส่วน สรุปแบ่งตามวิธีทุนณวันเริ่มกิจการ A ได้สอง B ได้สาม จากทั้งหมดคือห้า เพราะฉะนั้นตัวหารต้องหารด้วยห้า เวลาคิดของ A ต้องคูณสองหารห้า เวลาคิดของ B ต้องคูณสามหารห้า นะคะ อ่ะ ทีนี้มาเริ่มบันทึกบัญชีกันค่ะ แบ่งกำไรเหมือนเดิม สองแสน ใช่ไหมคะ ก็เดบิตกำไรขาดทุน สองแสน เครดิตค่ะ กระแสทุน A นะคะ ก็ สองแสน A ได้ สอง ส่วนจากทั้งหมด ห้า ส่วน ก็คูณ สอง ส่วน ห้า A ออกมาได้ แปดหมื่น ของ B B ได้ สองแสน จากทั้ง อ่า B มีกำไร อ่า ห้างมีกำไร สองแสน B ได้ สาม ส่วนจาก ห้า ส่วนก็คูณ สาม ส่วน ห้า ได้ แสนสองหมื่น เห็นไหมคะ เท่ากันอยู่ที่ สองแสน อธิบายรายการค่ะ แบ่งกำไร นะคะ ตามอัตราส่วนทุน ณ วันเริ่มกิจการ อ่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันเริ่มกิจการนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมา สามจุดสอง ค่ะ ทุนณวันต้นงวด วันต้นงวดคืออะไร วันต้นงวดคือปีปัจจุบันค่ะ เปิดตั้งแต่ปี เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ไหมคะ แต่ว่า จี แอล ทุนน่ะ แยกประเภททุนให้ เอ็กซ์ สอง มา แสดงว่าปัจจุบันคือ เอ็กซ์ สอง ต้นงวดคือวันที่ หนึ่ง มกราค่ะ เห็นไหม มกรา A มีทุน สองแสนหก ในขณะที่ตอนแรกมี สองแสน คาดการได้เลยว่าปีที่แล้วห้างหุ้นส่วนนี้ก็กำไรทุน A เลยเพิ่ม B มีทุน สามแสนห้าหมื่น ณ ปี เอ็กซ์ สอง แต่ของเดิมมี สามแสน ก็แสดงว่าเขาแบ่งกำไรกัน นั่นหมายความว่าวิธีนี้แบ่งกำไรตามอัตราส่วนทุนต้นงวดใช้ สองแสนหกหมื่น ต่อ สามแสนห้าหมื่น อ่ะ ครูไปต่อเลยนะคะ ต้นงวดคือวันที่ หนึ่ง มกราปี เอ็กซ์ สอง A มีทุน สองแสนหกหมื่น B มีทุน สามแสนห้าหมื่น ตัดศูนย์ได้ สี่ ตัวค่ะ สี่ ตัวได้ ยี่สิบหก ต่อ สามสิบห้า นะคะ ยี่สิบหก ต่อ สามสิบห้า ถามว่าจะใช้อาจารย์ตัวเลขมันเยอะจัง จะทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ไหมได้ ถ้าจะทำก็คือเอาแม่สูตรคูณมาหาร เวลาหารแล้วต้องหารลงตัวทั้ง A กับ B หารแบบไม่มีจุดทศนิยม ซึ่งดูจากข้อนี้แล้ว ไม่ลงตัวค่ะ บางตัวบางบางแม่จะหาร A ลงตัว แต่จะหาร B เป็นทศนิยมอย่างเงี้ยไม่ได้ สรุปแล้วอัตราส่วนนี้คือต่ำสุด A ยี่ A รับไป ยี่สิบหก ส่วน B รับไป สามสิบห้า ส่วนจากทั้งหมด หกสิบเอ็ด ส่วน เพราะฉะนั้น หกสิบเอ็ด เป็นตัวหารนะคะ อ่ะ บันทึกบัญชีค่ะ ข้อนี้กำไร สองแสน ก็เดบิตกำไรขาดทุน สองแสน หมวดสามนะคะ แล้วก็เครดิตด้วยกระแสทุน A กับกระแสทุน B อ้าว A เวลาคิด A ได้ ยี่สิบหก ส่วนจากทั้งหมด หกสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเอา สองแสน ตั้ง A คูณ ยี่สิบหก หาร หกสิบเอ็ด A รับไป ห้าหมื่น โทษทีค่ะ แปดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบห้าจุดเก้าศูนย์ ส่วน B รับไป สามสิบห้า ส่วนค่ะ คูณ สามสิบห้า หารด้วย หกสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น B ก็รับไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ เสร็จแล้วจับกระแสทุน A B บวกกันต้องได้ สองแสน พอดีนะคะ แล้วอธิบายรายการ แบ่งกำไร ตามอัตราส่วนทุนณวันต้นงวด นะคะณวันต้นงวดนะคะ เรายังเหลืออีกสองวิธีนะคะสำหรับข้อนี้เดี๋ยวครูเอาไว้ต่อคลิปหน้านะคะเพราะว่ามันจะวิธีสุดท้ายมันจะยาวนิดนึงนะคะคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ